เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Supermarket Simulator นะฮะ หรือว่า Supermarket Simulation ในแพลตฟอร์มของ mobile นั่นเองนะฮะ ในระบบ Android ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดร้านกันนะครับ เราจะมาดูผลประกอบการของร้าน Superstore ของเรานะ ว่าจะมีลูกค้ามากน้อยเพียงใดนะฮะ ไปเริ่มเกมกันเลย เริ่มมาก็มีการสอนนะครับ การขยับหน้าจอนะ ขึ้นบนลงล่างนะครับ เริ่มเกมของเรามาพร้อมกับร้าน Superstore นะที่เปิด 24 ชั่วโมงนะ ซึ่งไม่น่าจะเป็นความจริงนะ วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ ก็มีลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านนะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับ เอากล่องนะ ซึ่งมีเจ้า Apple อยู่นะฮะ นำไปใส่บนเชลฟ์วางผลไม้ของเราแบบนี้นะ ใส่ลงไป เสร็จไป1กล่อง หลังจากนั้นเมื่อเรานำของออกจากกล่องแล้วก็โยนกล่องลงถังขยะไปนะ ฟึบ คุณผู้สาวเดินผ่านหน้าร้านไปเฉยเลย ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะ บวกกับมีเงินอยู่ 40 ดอลลาร์ตรงนี้เขาจะให้เราเปลี่ยนราคานะ เป็นราคาที่ทำกำไรได้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 0.23 ดอลลาร์ เราจะเลื่อนไปจนกว่าเขาจะไม่ให้นะ เราเอาแค่พอได้กำไรแล้วกันครับ 1.57 ดอลลาร์ฮะ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะ จะเป็นการเปิดร้านในเช้าวันแรกนะ วันจันทร์ของเรา Let's go ครับ ตอนนี้เปิดร้านแล้ว สวัสดีครับ คุณลูกค้า Superstore ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในร้านนะ ตรงนี้ก็มีทางเคาน์เตอร์ฮะ ลูกค้าคนแรกครับ สั่งแอปเปิล2ลูก แล้วก็จ่ายเงินสดต้องทอน 1.36 ดอล Let's go ลูกค้าคนที่2ก็แอปเปิล1ลูกครับ รอบนี้จ่ายเป็นบัตรเครดิต Let's go ขอบคุณมากครับ เหมือนเราจะต้องสั่งของมาเพิ่มนะ โอ้ ตอนนี้มีให้เลือกอะโวคาโดเพิ่มมา แต่ในที่นี้เราเห็นมีเลมอนด้วยนะ เดี๋ยวเราจะซื้อเลมอนมาด้วยแล้วกัน Let's go ขออนุญาตคิดตังค์ลูกค้าก่อนนะครับ โอ้โห ลูกค้าคนนี้จ่ายเป็นบัตรเครดิตครับ อีกคนนึงก็ยังบัตรเครดิตอยู่ ค่อนข้างชอบเลยฮะสำหรับบัตรเครดิตเนี่ย ซื้อคนละหนึ่งนะ แต่ว่าจ่ายบัตรเครดิตก็ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวเราไปเอาของมาเติมสต็อกก่อนครับ ตรงนี้อะโวคาโดมาส่งเราแล้ว เราจะเอาไปใส่ชั้น2แล้วกัน โอเค ได้อะโวคาโดครับ โยนทิ้งไป ลงถังด้วย เหลือจะเชื่อ อันต่อไปครับ เป็นเลมอน เลมอนเราจะใส่ชั้นที่3 โอ้ย ลูกค้าอย่ามา แล้วคุณมาหยิบแบบนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ปรับราคาเลยนะ ผมขอปรับราคาก่อนครับ อะโวคาโด อะโวคาโด โอ้โห ลูกค้าก็มาหยิบอย่างเร็วเลย เอาเป็นเนี่ย 3.5 ดอล ส่วนทางเลมอนเราจะใส่ไปที่ 2.46 ดอล โอเค โอ้โห ลูกค้ามารอกัน เรียงหน้ามาเลยครับทุกคน 1.57 คนนี้ไม่ต้องทอน อ้าว คนนี้คุณผู้หญิงมาซ้ำนะฮะ ต้องทอน 7 ดอลจุด62 let's go คุณพนักงานบริษัทครับ ซื้อแอปเปิล1ลูก ทอนไป 28 1 2 3 4 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย คุณผู้หญิงเสื้อชมพูมาสั่งอะโวคาโดในราคา 0 จุด ไม่อยากจะพูด เอาไปเลยตังทอน อะโวคาโดนี้ 3 ดอล คนนี้เป็นลูกค้าบัตรเครดิตครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ แล้วคนนี้นะ โอ้โห อย่าทำแบบนั้นสิครับ คุณก็บัตรเครดิต รอสักครู่ไม่ได้นะ โอ้โห คนนี้สั่งไปตั้ง8 ดอล ผมว่าเราต้องเติมสต็อกกันบ้างนะครับ ตอนนี้ คุณผู้หญิง คุณจะเหมาแบบนี้เลยเหรอ ไป ผมคงต้องสั่งสต็อกสินค้าเพิ่มแล้วครับ เอาเป็นอย่างละ2ป่ะ อย่างละ2 2 2 ตอนนี้ 16 ดอล let's go bye ของหมดสต็อกแล้วเนี่ย 2.46 ขอบคุณครับ พี่เมิร์ด 2.46 เหมือนกัน แต่ทอน 7 1 2 3 4 โอเคครับ โอ้ เรามาซื้อกันไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับ สำหรับลูกค้าร้านนี้นะ ตอนนี้เหมือนมีของมาส่งแล้ว เราได้เป็นเลมอน โอ้โห เลมอน ขอวางให้เต็มเชลฟ์ก่อน ตอนนี้แบบของไม่ค่อยมีครับ โยนไปก่อนนะ ตรงไม่ตรงก็ว่ากันอีกทีครับ อะโวคาโด วางข้างบนแล้วกัน โอ้โห ถังขยะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ร้านค่อนข้างกดดันครับคุณลูกค้า อะโวคาโดเรียบร้อยแล้วก็โยนให้ลงถังหน่อย มันจะลงแต่ก็ไม่ลง ติดประตูอีก เป็นชั้นบนกับชั้นล่างแล้วกัน 4.92 เอาไป 9 5 คุณหญิงซื้ออะโวคาโด ใช้บัตรเครดิตตรงนี้ คนนี้นะฮะ เป็นเงินสดทอน 1.08 เอาจริงๆ คุณผู้หญิงก็น่าซ้ำเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ คนนี้ 5.96 ผมว่าตอนนี้ของในร้านเรา ร่อยหรอเลยฮะ เรามีตังค์เยอะตรงนี้ซื้อมาหน่อยแล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็แอดมา let's go เดี๋ยวก็คงมีของมาส่งนะ คุณพี่เลมอน1ลูกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการครับผม โอ้โห คนนี้ แล้วคุณซื้อนิดเดียวคุณจะให้ผมทอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เกรงใจกันบ้างเลยนะฮะ เหมือน feel แบบ ซื้อ 5 บาทแต่ว่าจ่ายแบงค์พันนะ 3.46 ของมาส่งครับ ของมาส่ง อันไหนของ อันไหนขยะ อันนี้จะเป็นของ โอเค อันนี้ของใหม่ เราต้องรีบเปลี่ยนราคาก่อน เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้วแบบเขาได้ราคาต้นทุนเราไปนะ ไอคนนี้ก็เร็วเหลือเกิน เปลี่ยนไม่ทันด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเก็บ <laughs> เดี๋ยวมาเก็บแป๊บนึงครับ เลมอน เลมอน ไอ้เมลอน เอาไม่ใช่ดิ คุณผู้หญิง 6.68 ชอบทำไรห่อนะเราน่ะ ไม่พอใจอะไรก็บอกกันมา 1.14 เชิญครับ คุณพี่ 5 6 7 8 let's go แม่สาวไบเกอร์ฮะ ไม่ต้องทอนแบบนี้ละดี คุณนักธุรกิจครับ มาสั่ง1กระป๋อง เอาอีกแล้ว ไอ้ลูกค้าประเภทเนี้ย ชอบให้ทอนเกินตลอด มีของมาส่ง มีของมาส่ง Apple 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 วางไปก่อน วางตรงไหนไม่รู้อะ อันนี้กล่องสินค้าเราสั่งมา2 อันนี้ได้อยู่ วางเลย วางเลย วางเลยครับ คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเอาของมาเติมนะ ผลไม้ แอปเปิล ก็โยนให้ลงถังแบบนี้ครับ นี่ มาฮะ คิดตังกัน คุณ 9.92 ดอล ขอบคุณครับ คนนี้ก็บัตรเครดิตเหมือนกัน โอ้โห ลูกค้าประเภทนี้เนี่ย ดีจริงๆ คุณผู้หญิงก็บัตรเครดิต โอ้โห 3 คนนี้เนี่ย เป็น 3 คนที่ค่อนข้างดีครับ ตอนนี้ร้านของเรามีขยะมาจากไหนเนี่ย ไอ้กล่องนี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราขออนุญาตเคลียร์ขยะก่อนนะครับ โอ้ อันนี้มันยังเหลืออีก1นี่ว่า เกือบขาดทุนเลยครับทุกคน ฮึบ อันนี้ก็ยังเหลืออีก1 โอ้โห ผมลืมไปได้ไงวะเนี่ย เอาเป็น ฮึบ เรียบร้อย ลงถัง ฮึบ เรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามี 111 ดอล เราจะซื้อของกันก่อนแล้วกันนะฮะ เราซื้ออะไรได้บ้างนะ เชลฟ์ 50 ดอล Product License ครับ ซื้อไป ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ 61 ดอล เราต้องซื้อของมาเติมครับ ของใหม่ๆ 61 ดอลเหรอ Sugar Powder สัก 2 แล้วก็ อะโวคาโดเหรอ อะโวคาโดพอเปล่าเนี่ย อ้าว เกิน <laughs> เอาเป็น powder แล้วกัน powder 2 แล้วก็ แอปเปิล แอปเปิลได้อยู่นะ เอาแอปเปิลมาก่อนแล้วกัน let's go ก็รอของมาส่งนะครับ สำหรับวันแรกของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเร็วครับ ตรงนี้เราจะขอปรับราคาหน่อยนะ เพิ่มกำไรสักเท่าไหร่ดี เอาแค่2สายฟ้าแล้วกัน 4.96 เพิ่มกำไรสักหน่อยนะ เพราะเรามีสายฟ้าอยู่ตั้ง 100 นะ แล้วก็ตรงนี้ราคาด้านล่างมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับ เราจะ up to ราคาเต็มไปเลยนะครับ ส่วนเจ้านี่อะโวคาโด เราเอาแค่ 2 สายฟ้านะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งของใหม่มานะครับ สำหรับวันแรกของเราก็ประมาณนี้นะ โอ้โห ถือว่าเป็นการเปิดร้านที่รวดเร็วทันใจครับ ถึงจะมีแค่ผลไม้แล้วก็อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ผมเริ่มดูเลย เดี๋ยวไปดูแป๊บ วันนี้ที่เราขายได้นะครับ ก็จะมี Red Apple Avocado Lemon แล้วก็มี Peanut Butter นะฮะ ก็ถือว่าวันแรกเนี่ยเป็นการลงทุนลงแรงครับ ขายเพื่อที่จะเอาตังมาซื้อวัตถุดิบแล้วก็มาขายต่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราได้เงินมาเพิ่มขึ้นนะเราจะเอาไปขยายร้านต่อนะครับผม เดี๋ยวเรารอ Product ที่จะมาส่ง Delivery อีกสัก 5 วินะ เดี๋ยวเราจะจัดอันนี้ก่อน แล้วก็จะปิดวันนี้ไปได้ด้วยดีครับ มาแล้วฮะ 2 กล่อง 2 กล่องตรงนี้เป็นทาง โอ้โห ของใหม่ครับ เป็นแป้ง powder นะ ก็เหมือนเราจะสั่งมา 2 กล่องด้วยนะ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย หรือกล่องเดียว โอเค 2 กล่อง เอาเป็นชั้นล่างแล้วกันครับ ก็วางให้เต็มแล้วโยนไปก่อน เรามาปรับราคาก่อนครับ ราคาตอนนี้ โอ้โห เอาสัก 6.62 ดอลนะ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันอยู่ 2 ดอล แต่ว่า Marketplace จะอยู่ที่ 5.21 ครับ เราไม่สนครับ เราขายแพงไว้ก่อนนะฮะ ยิ่งขายแพงยิ่งได้กำไรครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ปิดร้านเรียบร้อย สำหรับวันนี้ครับ Superstore ก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ ไว้คุณลูกค้าเข้ามาใช้บริการใหม่ที่ Superstore ในวันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาแวะเวียนในร้าน Superstore ของเราฮะ ขอบคุณร้านหรือขอบคุณคนดูแน่ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ถือว่ามา survey ร้านครับ ก็ลองเปิดขายดูนะ แล้วก็ลองจัดการร้านเล็กๆน้อยๆครับ ใน EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดร้านเราให้มีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สินค้าที่เพิ่มมากขึ้นครับ บวกกับเราไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงตามที่ป้ายบอกนะ โอ้โห หากใครชอบครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ก็เบาๆสมองกันไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ